สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดอยู่ที่วังพ่อปู่ปริจิตรนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็เอาของมาฝากลุงพลนะครับเนาะก็คือปลาส้มนะครับเนาะปลาส้มกับส้มไข่ปลาเนาะเดี๋ยวช่องเสี่ยบอยหมูสดก็เดี๋ยวเดินตามหาลุงพลก่อนเดี๋ยวถ้าไม่เจอก็จะฝากแอดชัยนะกับป้าฮันนี่เอาไว้เนาะแช่ตู้เย็นเอาไว้อยู่ที่ร้านเสียเส้นเนาะเป็นจากไหนมาจากไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปช่องเสี่ยบอยหมูสดเอาปลาส้มกับส้มไข่ปลามาฝากลุงพลอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิต นาคราชทางบ้าน จำปาดงนะครับเนาะเป็นจากไหนมาจากไหนเดี๋ยววันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดจะถ่ายบรรยากาศให้ดูได้ชมกันครับ FC ถ้าพร้อมแล้วไปเยี่ยมไปชมไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยไปช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับโอ้โหเอาปลาส้มมาฝากลุงพลนะลุงพลก็ไม่อยู่เป็นไปทำงานอยู่แต่เนี่ยก็ให้เอสชัยรับไว้ก่อนก็ได้อ่ะปลาส้ม เอาปลาส้มมาฝากลุงพล โอเคครับอ่ะอันนี้ครับนะครับ นี่ปลาส้มครับปลาส้ม มันมีปลาส้มพร้อมมีส้มไข่ปลาพร้อมอยู่นี่
ปลาส้มไข่ปลา
แม่ส้มไข่ปลาแซ่บเอาบักพริกสดหักโปะใส่ข้าวเหนียวห่อนๆว้าแซ่บเลยนี่ นี่ครับ
ส้มไข่ปลา
ลุงมักอยู่บ่ลุงกินอยู่บ่เนี่ย
กินส้มไข่ปลา
ส้มไข่ปลากินอยู่เนาะ
เมื่อนั้นก็ไป
ปลาทอดเพิ่งกับ
อันนั้น
บ่
เพิ่งกับทอด
อันไหนครับเอาเพชรนะ
ตลาดนะ
ไปตลาด
เออคอยซื้อมากเลยแซ่บค่ะ
โอ้ส้มไข่ปลาแซ่บครับนี่
แซ่บแซ่บ
โอเคครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ กินของหวานครับเรามาชิมของหวานกัน โอ้โห เอาผมคือนี่ว่าน้ำแข็งใสเพิ่นมี FC มาทางไหน ของหวาน ร้านขายของหวาน ขายดิบขายดีสงกรานต์เดือนหน้านี่แหละ
ขายดี
ฝากเด้อฝาก FC เฮียบอย
ครับผม
ได้เลยจ้า
สั่งได้เนาะ
สั่งได้ค่ะ
โอ้โหหาในเครือเพิ่นสั่งไปแจกกันพี่น้องทั้งบ้านจะประดงเฮ็ดจังได๋ <laughs> สิบ่ได้เอาเครื่องใส่รถสามซาเล้งไปนำบ่
ไม่อนุญาตตาย
เออ ครับผม
เสี่ยบอยต้องให้เขามากินที่นี่
โอ้ต้องให้มากินที่นี่เผื่อมี FC เนาะเหมาแล้วไปแจกชาวจำปาดงเหมาไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่มันสิ
นั่นแหละ
เออเหมาไปแจกเลยใส่เครื่องนี้ไปแจกใส่ซาเล้งไปก็ได้เดี๋ยวเอาให้เพิ่นมาเอาอยู่ที่ทุ่งนาก็แล้วกัน
เอาที่ทุ่งนาเนาะ
อย่าว่าให้เอาไปแจกอยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวจะเป็นวินเด้ โอ้โห เครื่องใหม่เลยบดตอนเนี้ยจะ100ถ้วยพร้อมกันใหม่บ่เนี่ยเครื่องนี่เห็นไหม
น้องฟางบดน้ำแข็งลูก
รองรับได้เลยเนาะ100ถ้วยต่อกันได้เลยเครื่องนี้นะไม่มีไหม
เอาสีแดงกับสีมะลิ
จ้าได้เลยค่ะ
น่าอร่อยจังเลย น้ำแข็งใส
ขอนมเยอะ
นะ
นั่นเอียก็อยากกินแต่นมเนี่ยนะ แซ่บ โอ้โห นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ร้านที่ทุ่งนาลุงพลบ้านลุงปู่ปาริจิตน้ำแข็งใสนะครับเนาะ อ่ะมีเบอร์โทรฝากไว้หน่อยครับ
0 ID ไลน์ก็ได้ค่ะ
ID ไลน์
0863864195 นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
น้ำแข็งใสนะครับเนาะสั่งได้เลยนะครับเนาะมีทุกอย่างน้ำแข็งใส
สั่งได้เลย
นะครับเนาะ
เมื่อวานมันเป็น
เสี่ยบอยก็รับได้เด้อเสี่ยบอย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เอาได้หรอบ่
ไม่อันนี้ของภาษา
โอ้ของภาษา นึกว่าได้แล้ว
เอาต่อเลยต่อเลย
เสี่ยบอยจะรับของหวานหรือว่าจะรับน้ำแข็งใส
เอาเลย
เอา
คะ
กำลังว่าง
โอ้เอาน้ำแข็งใสครับเอาน้ำแข็งใส
จ้ะ เพิ่นใส่บอกว่าใส่นมเยอะๆดูสิ
โอ้
พูดนะ
ดูอ่ะจัดเต็ม
โอ
มันโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสอนนมแม่
้ใส่นมเยอะๆ โอ
อ่ะโช้ว์กล้องด้วยโชว์กล้อง
ค่ะเด้
โชว์กล้องหันหน้ามา
โชว์กล้องโชว์กล้อง
นี
ไหนไหนนี่นี่
โอ้ พิเศษพิเศษนมเยอะมากเนาะ
โอ้โห น้ำแข็งใสเนาะ
ขอบคุณมากๆน้ำแข็งใส
ขอบคุณครับ โอ้โหวันนี้ก็มาชิมครับมาชิมน้ำแข็งใสอยู่ที่วังพ่อปู่ปริจิตร้านนี้นะครับโอ้อร่อยมากๆครับน้ำแข็งใสครับนี่อากาศร้อนๆนะครับเนาะเราก็มาชิมน้ำแข็งใส
ทั้งหวานทั้งมันนะ
น้ำแข็งใสหวานเย็นอร่อย มีอะไรเนี่ยท็อป ปิ้ง ให้เลือกโอ้มีช้อปปิ้งเอาเขาคือมาเขียนช้อปปิ้งเขาคือเขียนท็อปปิ้ง
นั่นแหละ
เขาเขียนผิดใช่ไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> น้ำแข็งใสหวาน เย็นอร่อยมีท็อปปิ้งให้เลือกมากมาย
เสี่ยบอยเอาน้ำสีอะไรคะ
เอาสีแดงครับเอาสีแดง FC จากไหนครับเนี่ย
ค่ะเป็น พี่ณัฐนีค่ะ
พี่ณัฐนีโอ้
สีแดงอย่างเดียวเนาะ
สีแดงอย่างเดียวครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ณัฐนีเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ได้มาชิมน้ำแข็งใส
โอ้ชอบสีแดงอย่างเดียว
นมเยอะๆ
จ้ะ
<laughs> นมเยอะๆครับ นี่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 อร่อยมากครับวันนี้
โอ้
น้ำแข็งใส
ยนมเยอะ
นมเยอะๆนะครับเนาะอร่อยมากๆเลยร้านนี้นะ20 บาทครับ20 บาท
ๆ20 บาทได้แล้วค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ป้า เอาเฮงๆครับขอบคุณ FC นะครับเนาะนี่ นี่มาชิมน้ำแข็งใสมาวันนี้ได้ชิมน้ำแข็งใสด้วยครับ อร่อยมากครับน้ำแข็งใสร้านนี้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะขอบคุณคุณณัฐนีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณณัฐนีเนาะ
นี่ค่ะ เสี่ยบอยชิมเลย
ชิมเลยป่ะครับใสแล้วมาเฮ็ดเอียงเนาะร้านนี้พากันเฮ็ดเอียงเนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พากันเฮ็ดเอียง ได้กินน้ำแข็งใสเป็นยังไงเสื้อผ้าหน้าแพร่พ่อได้ขายหรือบ่แต่เช้ามาเนี่ย
โอ้ยก็รอเจ้าอยู่แหละ
<laughs> ถ่าแต่ผู้เดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้ยเอา FC เพิ่นโทรมาหาผมอยู่ได้ว่าผมสิสั่งเพิ่นโทรมาหาแล้วบ่
บ่
ยังบ่โทรมาอยู่
เออก็เลยว่าโอ้ยอีหล่าเอ้ยมื้อนี้ก็ติด ไว้ซะ
เอาคือสิปิด
อาจจะให้ติดราคาไว้ซะอีหล่า
โอ้ให้ติดราคาบ่แม่นว่าให้ปิดร้าน
โอ้ยบ่
โอ้จะทำปิดราคาอยู่ตัวนี้นะ จะติดราคาไว้โอ
จ้า เออว่าเท่านั้น้เท่านั้นเท่านั้นเท่า
ครับ พูดนะ
ของอีหยังซะมาขึ้นก็ดอก
ของขึ้นมาครับ ขึ้นใส่เทศกาลสงกรานต์ครับ
โอ้ย ไปเอารอบนี้หนาวเลยมาแกะเบิ่งเลย
บ่ คือบ่ชุดจังสีมาขายเนี่ยนะ ชุดที่ใส่อยู่นี่
ฮะ
นี่เสื้อยืดวัยรุ่นไหม
โอ้ย
ของผู้เฒ่าเขามักสิบ่
เขามักจังซี่
โอ้
อันผ้าไหมนี่ก็ข่อยบ่อยากเอามา
บ่
ผ้าเขาตำนี่นะนี่
โอ้ ใส่ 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 ใส่
นี่ อีหล่ารีวิวดูลูกเอามานี่
ใส่ พูดนะ
นี่
โอ้โห
สิ้นหมี่นี่นะ
เอามาใหม่บ่นี่นะ
มาใหม่แล้ว
เขาเอิ้นไหม ไหมหยังนี่
ไหมประดิษฐ์
ไหมประดิษฐ์
เออ ทอมือมัดหมี่ล่ะนี่นะ
พูดอะ
ข้างในข้างนอกเหมือนกัน
ใช่
แต่เขาขายนะ เขาขาย 800 ป้าคำใสขายแค่ 620
620 บาท พร้อมส่ง
จ้า พร้อมส่งนี่
เขาเอิ้นไหมอิหยังนี่ มันบ่เป็นไหมแท้แม่นบ่ ไหมแท้มันสิเหลื่อมแม่นบ่ อันนี้ไหมจังได๋
ไหมแท้นะมันแข็ง อันนี้นะไหมญี่ปุ่นมันตอนน้อยๆ
โอ้ ไหมญี่ปุ่นตอนน้อยๆ
ตอนละ 120 บาท แล้วเฮาก็มาค่ะ มาใส่น้ำข้าวแล้วก็มาอีหยังกวักแล้วก็ปั่น
เออ โอ้ แม่นเบิดบ่นี่ แม่นเบิดบ่นี่ อะไรอยู่นี่
เออ มันมีห้าผืน
ห้าผืน เอามาหลายบ่ได้เนาะ เอามาหลายบ่ได้ มันสินอนทุน เออ มันแพง
มันแพง ป้าคำใสก็เลยบ่มี
ห้าผืนนี่ก็เกือบ 3,000 แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ อยู่ในร้านนี่ก็หลายหมื่นแล้วล่ะ นี่ก็ได้
โอ้ย โหเย็นไป
โอ้โห
ยืมบัก ธ.ก.ส.
ฮะ
คุณ ธ.ก.ส. อีพ่อ ธ.ก.ส.
โอ้ ธ.ก.ส. เพิ่นให้ทุนมาขายเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
จ้า ผืนใหญ่
เอา เด้อ เอา ขอบคุณเพิ่นจะ
ข้างในข้างนอก
ใส่
กันนะคะ
ป๊าด
ผ้ามัดหมี่นะคะนุ่มๆ
ผ้ามัดหมี่
นะคะเนี่ย
นุ่มๆ
เออ
ป๊าด
ไหมภูไทยนะคะ
อื้อหือ
อันนี้นะผ้าไหม ผ้ามัดหมี่บ่ได้
ผ้ามัดหมี่
เออ
เวลาเฮาเอาไปใส่แล้วเฮาต้องไปหยิบอีกบ่บัดนี้
ห้อย เฮาก็หยิบ ผู้ใดอยากตัดก็ตัดค่ะ
โอ้ ผู้ใดอยากตัดก็ตัด ผู้ใดอยาก
ผู้ใดอยากนุ่ง
อยากนุ่งก็นุ่งเลย แล้วก็เอาผ้า เอาเข็มขัดนั่นก็ฮัดโลด
จ้า
โอ้
เป็นจังซั่นล่ะ
ครับผม
โอ้ย ได้หลายสีเด้อ
ได้หลายสีเนาะพูดนะ
งามๆ ป้าคำใสยังลุกบ่ขึ้นเลย
ฮะ
เมื่อยนำราคามัน
เมื่อยนำราคาอยู่ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นหลายๆ ภาษีว่า อ้าว ขายดี มาขึ้นหน้าปานสิว มาขึ้นเอา ขึ้นเอา มันบ่แม่นเนาะ เออ มันไปตามภาวะเศรษฐกิจ ไปตามเทศกาล ใกล้สิฮอดสงกรานต์นี่แฮ่งราคาของขึ้นหลายตัว
ข้อยว่าขึ้นเท่านี้เด้อ เจ้าจะขึ้นอีกได้ปีนี้ ขึ้นบ่ได้ ถ้าขึ้นข้อยก็ย่าขายโลด
เนาะ มันสิขายยากเด้ มันขึ้นเนาะ จากขายผืนละ 250 เป็น 300 เด้อ โอ้ย ลูกค้าเหี่ยไปเบิดละบัด <laughs> เอา บ่เป็นหยังดอก FC ปต มีแต่คนใจดี เดี๋ยวอุดหนุนช่วยป้าคำใส สิลุกไปเฮ็ดหยังมานี่
เอาก็ลุกรีวิว
ลุกรีวิว <laughs> เอาขึ้นมาซะนะ มันยังบ่ฮอด 8 นาทีอยู่ เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ย สิบ่ได้กินยาซะบ่ ฉีดยาซะบ่หยัง <laughs> เจ็บขาแท้ ใส่ เอารีวิวเบิ่งดู
อ้าว นี่นะคะ ผ้ามัดหมี่ที่คุณสั่งวันนั้นนะคะ ว่าเอาผ้ามัดหมี่มา ป้าคำใสก็บอกว่ามันแพง เออ เขาก็บอกว่าเอามาเลย ข้อยซื้อผืนละพันก็ยังซื้อ
เออ
อันนี้ก็ไม่ถึงพันนะคะ
620 บาท
620 บาท
พร้อมส่งทั่วประเทศ
จ้าทั่ว
อือหือ
โอ้ยประเทศนอกคอยก็หนาวจึกโลดแล้ว
<laughs> ผืนละ600ค่าส่งเป็นพันหมดเด้อ
โอ้ ย นี่อันนี้ก็งามเด้อค่ะเด้อ
ใส่ โอ้ อันนี้ก็งามอ่ะผืน
นุ่มนะคะ
อันนี้คือผืนที่หนึ่งเมื่อกี้นี่คือผืนที่สองอ่ะผืนที่สามมา
ที่สองนะคะ พื้นที่สามก็สว
โอ้ลายนี้เนาะผืนที่สามเนาะอ่ะผืนที่สี่มา
ยสวยนะคะเนี่ ย พื้นที่สาม ที่สี่นี่ก็สีเขียวเหนียวซับนะคะผ้ามัดหมี่นะคะผ้ามัดหมี่นะคะ
ผืนที่สี่ก็มา โอ้โหผ้ามัดหมี่สีเขียวเหนียวซับ ผืนที่ห้า
แล้วก็เมิดเท่านี้ค่ะสีน้ำตาลค่ะ
ผืนที่ห้า สีน้ำตาลเนาะ
ไล่ก็งามเด้อค่ะ
มันเป็นลายอย่างนี้ลายของเงินบ่
ไล่ขอเอาเงินเอาทองบวกบวกบวก
ลายขอ คว้า เอาเงินเอาคำควักเอาเงินเอาคำบ่แม่นขอเงินได้บ่แม่นลายใส่อะไรดิบ่ครับไปแล้วขอแต่เงินอย่างเดียวบ่แม่นได้ <laughs> โอ้ห้าผืนเนาะ
แล้วก็ อันนี้ก็
อันนี้ยัง ผ้าสโลง
สโรงอันนี้200นะคะสโรง
200 บาทส่งฟรีทั่วไทยเนาะโอ
ใส่จ้ะ จ้ะทั่ว้ไทยทั่วไทย
ผ้าสโลงเนาะอันนั้นมันก็ลายเดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
นี
แล้วก็อันนี้ก็มีทุกสีนะคะ
่ ไหน มีทุกสี
อันนี้ก็คือ250นะคะ 250ผ้าฝ้ายนะคะเนี่ย
250เนาะ โอ้โหผ้าฝ้ายเนาะ
มีหลายสีเด้ออันนี้สวยๆเนี่ย
โอ้โห
250ยังไม่ได้ตัดนะคะ ตัดออกจากกีนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้โห
สวยมากเลยนะคะ
หลายอย่างเนาะคุณนะ
โอ้ย
โอ้ถ้าสิมาจับออกมาคุณไล่เนี่ยก็ฮอด20 นาทีหมดแล้วเนี่ย
ตึ๊บ
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรไว้ฝากเบอร์โทรไว้
แล้วก็ 096นะคะ096 503 6341 096 503 6341นะคะนี่ไล่ข่อย
ใส่ อันไหนใส่อีหยัง
นี่ ไล่เบอร์ไล่ข่อยนะ
โอ้เบอร์ไล่อยู่พี่โอ้โห
ไล่ข่อย โอ้ย
เอาอยู่นี่แล้วเดี๋ยวครับถ้าติดต่อเนาะมาที่ร้านป้าคำใสก็นี่แหละครับเบอร์โทรเบอร์นี้แหละครับเนาะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาตัวนี้สักหน่อยโอ้ย
ชุดสวยๆ ไหนตัวนี้มาโชว์อีกด้วย
เนาะ ข่อยนี่ก็ได้ อันนี้ผ้าไหม
ใส่มีจักชุดแบบนี้เอาเขาเรียกว่าผ้าไหมอะไรนี่
ผ้าไหมอะไรเนาะ ไหมเขาเอิ้นไหมยังเดียนี่นะ
ใส่คือเป็นสีทองทองคักแขนะ
สุดรำก็ได้ใส่
โอ้แสดงว่าชุดนี้คือมันจะเหมาะแมทกันกับตัวนี้ป่ะครับเนี่ยใส่กันกับนี่บ่ เอาไปใส่คู่กับผ้าถุงตัวไหน
ใส่กันจ้ะจ้ะจ้ะใส่กับผ้าถุงใส่กับกางเกงก็สวยนะคะเนี่ย
โอ้ใส่กับกางเกงก็สวย ไหนไหนไหน
อันนี้550พร้อมส่ง
550
จ้ะ
550พร้อมส่ง
จ้า
อะไร40เขาเรียกอะไรใส่อยู่ตรงคอมันอะไรนะ
โอ้ใส่หน้าอก
โอ้หน้าอก40
จ้าอันนี้ก็40นะคะตัวใหญ่ไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้ว
จ้าป้าคำใสก็แย่งเอาไปเลยนะคะ
โอ้ แย่งเอาไปเลย
เพราะว่าสงกรานต์ป้าคำใสจะสวยที่สุด
โอ
ใส่ผ้าไหม
้ แสดงว่าซื้อมาเจ้าของร้านแย่งออกไปแล้วเอาไปเก็บไว้จะใส่โอ้ทั้งหมดจะมีอยู่3สีเนาะสีม่วงสีชมพูบานเย็นแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองออกทองทองเนาะ
จ้า เก็บไว้ใช่ สาม จ้า จ้า
โอเคครับผมอ่ะ
แล้วก็มีสีดำด้วย
ไหน มีสีดำอีกไม่หลายสีแถวบัดเนี่ย
เอาก็มี
โอ้อันนี้สีอันเขาเจ้าใส่อันรำภูไทยสาวจำปาดงตัวนี้นะ
ลำภูไทยเมื่อไปวันอะไรละวันผู้ไทยบอกวันอะไร
โอ้วัน ภูไทยครับเขาจำปาดงเขาจะใส่สีดำแดง จำปาดงจะใส่สีดำแดงนี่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 
จ้า
ชุดนางรำเนี่ย
ชุดนางรำมีนะคะมีนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห
ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดแต่ก็มีแค่กี่ตัวลูก6ตัวหรือ
6 ตัว
เนี่ย
อ่ะถ้าเป็นชุดนี้ล่ะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ 1,100 บาท
1,100 บาท
จ้ะ
โอ้
แล้วที่นี้
สบายนี่เด้สบายนี่เด้
สบายอันนี้ก็
สบายอันนี้ อันเท่าไหร่
200นะคะ
200
ถ้าส่งก็บวกเข้าไปนะคะนี่ก็มีสีแดง
ก็เป็น 220 250อ่ะสีแดง
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แล้วก็สีเหลือง
อ๋อสีออกเหลืองๆแล้วจะมีสีอะไรอีกสีม่วง
แล้วก็สีม่วงออกกับเสื้อนั้นน่ะ
กับเสื้อเนาะแล้วเป็นสีแดงใช่ไหม
สีแดงค่ะสีแดงแรงฤทธิ์
สีแดง แล้วสีอะไร
สีแดงนี่มีสองสีแดงนะคะ
สีแดงมีสองสีแดงเนาะเหมือนกันอยู่แต่คนละลายเฉยๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยเด้อันสีเขียวๆน่ะไหม
จากสีแดง นี่ สีเขียวนี่ก็เหมือนกันค่ะ270นะคะอันนี้
270เนาะ
250นะคะแถวนี้
250
ค่ะมันมีอันนี้คือเขาทอมือนะคะเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้มันจะแพงแต่ก่อนนะ250นะคะอันนี้เดี๋ยวนี้มาขึ้นอีกนะคะคือเขาบอกว่าขี้เกียจทำเก็บแล้วก็ทอทีละน้อยแล้วก็มาเก็บเป็นลาย
ครับผม วันนี้เรามานั่งกินน้ำแข็งใสครับ น้ำแข็งใสขอบคุณ FC เนาะ เลี้ยงน้ำแข็งใสครับ FC เพิ่นเลี้ยงน้ำแข็งใสอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชเนาะ วันนี้ ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาเล่นอยู่ที่ทุ่งนา ก็เลยได้ อานิสงส์แล้วก็ <laughs> ได้กินน้ำแข็งใสก็ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยครับเนาะที่เพิ่นเลี้ยงน้ำแข็งใสครับ วันนี้ก็ได้กินน้ำแข็งใสอร่อยมากครับ หนึ่งเดียวอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชก็คือร้านน้ำแข็งใสเนาะของ SN เนาะนี่แหละครับอร่อยมาก เย็นหวานฉ่ำใส่นมเยอะๆ <laughs> นี่ครับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ครับขอบคุณ FC ที่เพิ่น สนับสนุนเนาะ น้ำแข็งใสเย็นๆนะครับเนาะวันนี้พ่อมเสี่ยบอยหมูสดก็ได้ชิมน้ำแข็งใสนะครับอร่อยมากครับมีเฉาก๊วยด้วยครับนี่เฉาก๊วย แก้คลายร้อนนะครับเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนเมษาเนี่ยก็จะได้ขายดีมีน้ำแข็งใสด้วย มีรวมมิตรด้วยเนาะรวมมิตรขนมหวานทุกอย่างอยู่ที่ร้านนะครับเนาะ นะครับอร่อยมากๆครับ เย็นเย็นบอกในคำเดียวว่ามันเย็น <laughs>